หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาการประถมศึกษา Bachelor of Education Program in Elementary Education เป็นสาขาที่ผลิตบุคลากรเพื่อนำความรู้ทางด้านการประถมศึกษาไปประยุกต์ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพในการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงสร้างหลักสูตร ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไว้คือ หมวดวิชาศึกษาทั่วไปไม่น้อยกว่า สามสิบ หน่วยกิต หมวดวิชาเฉพาะด้านไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยกิต และหมวดวิชาเลือกเสรีไม่น้อยกว่า หก หน่วยกิต รวมจำนวนหน่วยกิตตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบหก หน่วยกิต จำนวนนักศึกษาสาขาวิชาการประถมศึกษา ชั้นปีที่หนึ่งมีจำนวน สี่สิบหก คน ชั้นปีที่สองมีจำนวน สามสิบสอง คน และชั้นปีที่สามมีจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน รวมจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน คณาจารย์ประจำสาขาวิชาการประถมศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษมบุญรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุดใจบุญอารี อาจารย์ปิยพัฒน์นิธิอัครานนท์ อาจารย์สุกัญญานุตโร และอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีหญิงทัศรินกิจจาไกร การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา ได้มีการเชิญวิทยากรมาบรรยายให้ความรู้เรื่องการประดิษฐ์หุ่นยนต์ รวมทั้งจัดการแข่งขันหุ่นยนต์ในชั้นเรียน และมีการทำฟอสซิลโครงกระดูกไดโนเสาร์จำลอง เพื่อเสริมสร้างทักษะในการจัดทำสื่อการเรียนการสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา การจัดการเรียนการสอน รายวิชาภาษาไทยระดับประถมศึกษา ซึ่งเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ใช้เทคโนโลยีในการค้นหาข้อมูล เพื่อนำมาใช้ในกระบวนการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนระดับประถมศึกษา มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ซึ่งเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อนำไปใช้จัดกิจกรรมได้อย่างเหมาะสม กิจกรรมพัฒนานักศึกษา กิจกรรมวิชาการ นักศึกษาสาขาวิชาการประถมศึกษา เข้าร่วมอบรมการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ สู่ประชาคมอาเซียน เข้าร่วมอบรมการจัดการชั้นเรียนระดับประถมศึกษา โดย ดอกเตอร์พรทิพย์ สิริภัทราชัย เข้าร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ โดยมีการจัดแสดงนิทรรศการและผลงานของนักศึกษา รวมทั้งมีการรณรงค์ลดโลกร้อน กิจกรรมนันทนาการ นักศึกษาสาขาวิชาการประถมศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม Walk Rally เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับนักศึกษาต่างสาขาวิชาในคณะครุศาสตร์ กิจกรรมกีฬาและการส่งเสริมสุขภาพ นักศึกษาสาขาวิชาการประถมศึกษา จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์สองฝั่งมูล ร่วมกับ สาขาวิชาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยมีการผลัดกันเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมทุกปี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และรักษาสิ่งแวดล้อม สาขาวิชาการประถมศึกษา ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โดยจัดกิจกรรมพาน้องเข้าวัด เพื่อบำเพ็ญประโยชน์และรักษาสิ่งแวดล้อม ค่ายอาสาส่งเสริมพัฒนาการน้ำใจพี่สอนน้อง ณ โรงเรียนบ้านห้วยหมากใต้ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โครงการห้าสอ ชาวประถมศึกษารักรั้วดอกจาน ร่วมใจทำความสะอาดบ้านของเรา กิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรม กิจกรรมออกโรงทานวัดหนองป่าพง โดยการแจกอาหารและน้ำดื่มให้แก่ประชาชนทั่วไป เพื่อเรียนรู้การเป็นผู้ให้ กิจกรรมธรรมะชูใจ ณ วัดป่านานาชาติ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้นักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี กิจกรรมวันลอยกระทง นักศึกษาสาขาวิชาการประถมศึกษา ร่วมประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย กิจกรรมสานสัมพันธ์ โฮมพี่โฮมน้อง เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษารุ่นพี่และรุ่นน้อง กิจกรรมลานบ้านลานธรรม ณ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อฝึกอบรมและปฏิบัติธรรม ให้แก่เยาวชนและนักศึกษาวิชาชีพครู กิจกรรมประชาธิปไตย สาขาวิชาการประถมศึกษา มีการรณรงค์ให้นักศึกษาในสาขา ออกไปใช้สิทธิในการเลือกตั้งนายกสโมสร ผลงานนักศึกษา นักศึกษาสาขาวิชาการประถมศึกษา เข้าร่วมโครงการ การพัฒนาทักษะการประกอบการ ซึ่งได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เข้าร่วมประกวดการประดิษฐ์สื่อการเรียนการสอน ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง เข้าร่วมโครงการประกวดภาพถ่าย My Life in Our Campus ได้รับรางวัลชมเชย คณาจารย์สาขาวิชาการประถมศึกษา ร่วมต้อนรับคณาจารย์จาก มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และมีการพาเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ภายในคณะครุศาสตร์